สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยนะครับ เป็นพระขรรค์มหาจักรพรรดินะครับปราบไตรภพนะครับผม เนื้อชนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ ด้ามนี้นะครับยาว3 นิ้วนะครับ สีจะเป็นชนวนตามธรรมชาติเลยนะ ผสมเลยนะครับ ของชนวนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเยอะแยะเลยนะครับผมมีมีดหมอชาตรี นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับมีดหมอวัดโขงขาว นะครับ มีดหมอชนวนมีดหมอนะครับเหรียญ นะครับแหวนรัตนจักรนะครับของหลวงปู่ชื้นนะครับหลวงปู่ชื้นท่านก็บอกว่าวัตถุมงคลท่านเสกแล้วก็กัน นะครับ นิวเคลียร์ได้นะครับ ใบมีดนะครับดาบฟ้าหลั่งครูบาอินนะครับวัดทุ่งปุยนะครับ ชนวนรูปเหมือนลอยองค์นะครับหลวงพ่อฤาษีวัดเขาแร่รุ่น 1นะครับ กำไลจักรพรรดิ มนต์พระกาฬของหลวงปู่หมุนนะครับโอ้โหสารพัดเลยนะครับหลวงปู่หมุนก็มานะครับมวลสารหลวงปู่หมุน คาถาพรหมเหรียญพรหมสีหน้าและแผ่นสามกษัตริย์นะครับจานยันโดย หลวงพ่อชำนาญนะครับเจ้าคุณชำนาญนะครับ เจ้าคุณชำนาญก็เรื่องของพรหมนะครับผมท่านเป็นเอกทางเรื่องพรหมนะครับ และแผ่นยันจานนะครับ หลวงปู่หง นะครับมนปัญโยนะครับหลวงปู่หงท่านก็เป็น พระโพธิสัตว์นะครับปรารถนาพุทธภูมิ แผ่นจานยันโดยหลวงปู่หลุยนะครับ แผ่นยันจันโดยครูบาบุญชุ่มนะครับตะกรุดหลวงปู่ฤทธิ์นะครับ แผ่นยันเกาะเพชรไตรนาจักร นะครับ โอ้เยอะแยะเลยนะครับแกนยอดพระเจดีย์พระธาตุลำปางหลวงตะปูสังฆวนรนะครับ พระธาตุนครศรีธรรมราชตะปูสังฆวนรก็ถือว่าเป็น นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น ธนสิทธิ์นะครับผมเป็นธนสิทธิ์นะครับ เหล็กหมุดตึง องค์พระธาตุพนมเก่าตะปูตอกฝาโลงหลวงปู่รีนะครับ วัดเหวเลือกตะปูตอกหลักบายสีทุกพิธีบวงสรวงใบ นะครับใบมีดโกนแปลงผมหลวงปู่หลอดนะครับวัดใหม่เสนา เหรียญพระพุทธนิมิตวัดหน้าพระเมรุนะครับเหรียญพระไตรพระไพรีพินาศ วัดบวรนะครับผม นะครับเหรียญพระเจ้าจักรพรรดิหลวงปู่สดนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายนะครับมวลสาร เหรียญ มหาราชทรงคุณวัดทุ่งศรีกัน เหรียญพระชัยหลังช้างพปลนะครับพปลนี่เหรียญพระชัยหลังช้างพปลนี่เสกกันเยอะนะครับหลวง พ่อฤาษีลิงดำท่านก็เสกท่านบอกว่าเป็นเหรียญดีแห่งยุค นะครับเหรียญป่ามหาโจรของหลวงปู่บุญเพ็งนะครับเหรียญหลวงพ่อคุ้ม นะครับ แล้วก็หลวงปู่ดูเยอะแยะมากมายนะครับผม นะครับนอกจากนี้ นะครับ สารพัดนะครับเหรียญหลวงปู่หยิดก็มีนะครับ หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อพูน นะครับหลวงปู่คำพันธ์เหรียญเจ้าคุณนอ ครูบาวง นะครับครูบาล่าตาทิพย์ หลวงพ่อเกษม นะครับการอัญเชิญก็ทำการอาราธนานะครับเชิญพระไตร นาจักรยสิทธิ์นะครับบรรจุหลวงพ่อขันเล่มนี้ในไหวพระวาระนะครับ มันก็มีวิธี อาราธนาผมก็ใส่ไว้ใน รายละเอียดในคลิปแล้วนะครับผม ลองชมดูกันนะครับข้างบนก็เป็นสมเด็จ พระเจ้าองค์ปฐมนะครับทรงเครื่องจักรพรรดิ นะครับปางสมาธิ นะครับ สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมก็คือพระเจ้าองค์แรกนะครับ องค์แรกเลยของเราเป็นองค์ที่4ในภัทรกัปนี้แต่เยอะแยะมากมายนะครับ พระองค์พระเจ้าในอดีตการเกิดมาที่เขาบอกว่า แม่ครูอาจารย์บอกมากกว่า เมล็ดทรายในพื้นมหาสมุทรเยอะแยะนะครับผม ท่านจะเป็นหนึ่งในสี่ในภัทรกัปนี้ของเรานะฮะพระเจ้าเราเนี่ย สมเด็จพระเจ้าพระพุทธเจ้าสมณโคดม อันนี้เป็นองค์แรกเลยนะครับ นี่คือองค์แรกสมเด็จองค์ปฐมนะครับ แต่ ถ้าฟังก็คือทั้งหลวงพ่อฤาษีดำก็จะพูดถึงบ่อยนะครับท่านเข้าเฝ้าบ่อย นะครับข้างล่างก็เป็นผม นะครับอย่างที่หลวงตาบอกนะหลวงตาม้าบอกว่า พรหม นะครับก่อนที่จะเข้าเมืองแก้วได้ก็ไปที่เมืองพรหมไปที่พรหมก่อนนะครับผมไปรอนั่นมั่งอะไรมั่งนะครับบางทีบาง อริยสงฆ์บางคนบางองค์ท่านก็เป็นพระอนาคามีท่านก็ไปรอที่พรหม นะครับมีเยอะนะครับก็ไปรอกันอยู่ ก่อนที่จะเข้านิพพานกัน นะครับหลวงตาม้าบอกว่าเล่มนี้นะครับ เอาไว้ จริงๆเอาไว้บูนะฮะฟาดฟัน ได้พวกพูดผีปีศาจที่ดุร้ายอะไรเงี้ย นะครับลมเพลลมพัด นะครับคุณใสประมาณนี้นะครับผม ฟังมวลสารแล้วก็ น่าจะ ได้หมดเลยนะครับผม นะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์รวมเลยนะครับผมเห็นออกเป็น เนื้อ นะครับเหลืองๆดำๆนะครับไม่ใช่เนื้อเหลืองๆของทองเหลืองอย่างเดียวนะครับ หรือทองแดงอย่างเดียวแต่เป็นเนื้อของรวมนะครับนี่ดูปุ๊บก็รู้นะเป็นของรวม ครับสีออกมาสวยสดงดงาม นะครับเอาไว้เลี่ยมห้อยก็ได้หรือติดตัวแต่เวลาเลี่ยมห้อยก็จะดีนะแล้วก็เวลาจะนะครับเวลาจะไว้สู้ก็หัน มือเนี่ยไปทางพวกสัมภเวสีต่างๆที่เป็น เขาเรียกอะไรที่ เป็นผู้ร้ายนะเป็นตัวร้ายแล้วก็ บางทีแล้วก็สวด จักรพรรดิ นะครับปรับเพิ่มภูมิให้ก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าคุยกันรู้เรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้ ไม้แข็งอะไรเงี้ยนะครับแต่ปกติคุยกันรู้เรื่องนะ ไม่ค่อยมีปัญหาแต่เอาไว้เป็น นะครับพุทธานุสติและของขลัง นะครับวัตถุมงคลติดตัวก็จะดีนะครับเลี่ยมติดคอดีนะครับผม ยาวประมาณ3 นิ้ว นะครับ เนี่ยก็จะมีเลขยันลง นะครับ รุ่นนี้ที่ร้านขายดีมากนะครับผู้คนชอบเช่าบูชานะครับลูกค้าบูชากันเยอะ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ